คืน
ฮะ
เอาละครับหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
โอ้โหครับแลกกันแล้วครับ
อือหือครับป้องกันตัวให้ดีแล้วก็ต้องโต้ด้วยนะครับอือหือ
นี่ฮะโอ้โหลูกนี้ทิ้งขวายาวๆครับ ทิ้งซ้ายนะฮะขว้างซ้ายมายาวๆเลยครับลูกเมื่อกี้นี้
อีกไปถึง อีกสี่สิบวินาทีครับว่าคุณลีหมิง
ครับ อย่าให้เสียครับ
คุณลีหมิงพูดไม่ออกเลยนะครับคุณสมชาย
ครับตอนนี้เนี่ย
นั่ง นิ่งไปแล้วครับ
แม่ลุ้นหนักแล้วครับโอ้โห
อือหือ
ก็
ดูบัวเข้ามานี่ชิงจังหวะต่อยได้ก่อนแต่ว่าสุดาพรก็แก้ได้สวยครับหนึ่งสองครับแล้วก็ต่อยลำตัวครับ
โอ้โหสวยครับหนึ่งสองลูกนี้ อือหือ
เอาละครับวนนี่มั่นใจแล้วนะครับดู footwork แล้วก็คอยป้องกันตัวให้ดีครับสุดาพร
อย่าให้เสียเท่านั้นเองครับหนึ่งสองไปไม่โดนครับสุดาพรต่อยเข้าไป
นับถอยหลังแล้วนะครับไม่ถึงสิบห้าวินาทีครับคุณสมชาย
อืม
โอ้โห
นี่ครับโอ้
โอ้โ
สวยครับ
โห
ห
โอ้โห
สุดาพรเดินเข้าไปต่อยซ้ายได้เต็มๆเลยครับเหลืออีกสิบวิแล้วก็อีกซ้ายนึงอีกดอกนึงครับ
โอ้โห แม่เข้าอีกแล้วครับสองหมัดอือหือ
โอ้
โอ้โหเรา
โอ้
โหแลกกัน
โดนครับ
เราโดนซ้าย
คู่นี้
เมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราโดนเรา
อือหมดยกครับ
มั่นใจครับเอาละครับ
มั่นใจครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยซ้ายไปสองดอกเต็มๆนะฮะ
เดี๋ยวรอคะแนนครับ
โอ้โห
ดูภาษากายเขาทีมงานดูครับทีมงานของดูบัว
ไม่คึกไม่คึกเท่าไหร่นะฮะ
แล้วนี่ครับ
โอ้โหสุดาพร
สุดาพรสาวอุดรครับ
ขอสักอย่างน้อยเนี่ยมาสักหนึ่งเหรียญก่อนนะครับ
สักเหรียญได้ไหมครับ
ดู real time ครับคะแนนเรากำลังลุ้นอยู่นะครับ
อือหือ
ว่าอย่าเพิ่งบอกได้ไหมครับ
อืมนะฮะ
โอ้โหดูหายใจแรงมากครับคุณลิมิง
นี่ฮะดูซ้ายเข้าไปครับเต็มๆเลยครับ แม่ภาพ slow motion นี่ถ่ายมาทางเรานะครับ
เอาละครับกลางเวทีฟังการประกาศผลครับ
ดูดูบัวครับ
ผู้ชนะครับ ไม่เอกฉันท์ blue corner ครับน้ำเงินครับโอ้โห
โอ้โห มาแล้วครับ
โอ้โห
มาแล้วครับ หนึ่งเหรียญทองแดงมาแล้วครับ
โอ้โหพี่เอ็ดดี้ครับนี่ครับ
ครับ
โอ้โหน้องแต้ว สะกด อารมณ์ไม่อยู่ครับน้ำตาของเธอครับแต่เธอยังมีภารกิจ สำหรับ เหรียญทองครับ
ครับ
นะฮะรอบหน้านี่มองข้ามช็อตเลยครับ
โอ้โห
เจอกับไอร์แลนด์นะครับ
เจอนักมวยไอร์แลนด์ครับแฮริงตันนะครับ
แฮร์ริงตันเราได้เห็นแล้วนะครับในคู่ก่อน
หน้านี้นะฮะ
ไม่ต้องสนใจคะแนนแล้วครับคุณลีหมิง
ครับ โอ้โห
สนใจว่าเราชนะแล้วนะครับนี่
อืม
แม่ถือ
เป็นหญิงไทยคนแรกที่ได้เหรียญรางวัลจากมวยสากลในโอลิมปิก
ครับ ฮะ ครับผม
คนแรกเลยนะครับ
โอ้โหตุนไว้แล้วครับหนึ่งเหรียญทองแดงครับ
โอ้โห แล้ววันนี้เธอต่อยได้ดีเยี่ยมมากเลยนะครับแม่ในสภาวะกดดันของยกสุดท้ายครับ
อืม อืม มา
อือหือนี่เสียงแต้วครับโอ้โหนักชกจากอุดรธานีครับ
โอ้โหแล้วก็รอบต่อไปนี่ผมว่าเจอแฮริงตันสนุกก็เพราะแฮริงตันวันนี้ก็ดูต่อย